ช่างใหญ่ มื้อนี้ช่างใหญ่ทำลานสำหรับเอาโต๊ะมานั่งกินข้าวอยู่สวนหย่อม เฮ็ดจนว่ามืด <laughs> ยามมื้อเช้าบ่เฮ็ด พากันนอนอู่อยู่ มาคิดออกยามมื้อบ่าย บัดนี้ฝนฟ้าฮ้องเฮิมๆ นี่เลยเฮ็ดใส่เวลา บัดนี้มืดก็มืดบัดนี้ เอ้า ถ้าเบิ่งว่ามันสิเรียบบ่เรียบ <laughs> มันสิได้ส่ำใดก็ต่อได้ส่ำใดก็ซ่าง ไคกว่าบ่เฮ็ด กรรมกรแยงไฟให้กัน บ่มีเลเซอร์ มีแต่ใช้สายตาอย่างเดียวเลย ช่างรุ่นนี้
บ่มีระดับ ช่างบ่มีระดับ
<laughs> ช่างบ่มีระดับ
นำเลยเนาะ ไม่มีระดับ โอ้ ฟ้าก็ฮ้อง
ฟ้าก็ฮ้องเฮิมๆ ได้ยินบ่พี่น้อง
งานถ้ามันใจจดใจจ่อก็งานช่างใหญ่ก็ได้ จวด
ลูกเต้าเด้าดากก็บ่ได้กินฮอดข้าวมื้อนี้
ลูกก็บ่ได้ข้าวฮอดเฮือน
<laughs> ลูกแมวกับลูกหมายากหลาย
เวลาฮอดเบิ่งฮอดลูกเต้า บ่ได้ล้างฮอดตาลูก
แต่เมื่อคืนก็มาล้าง 5 ทุ่มพุ้นล่ะ
ไปต่อ
จับไปเซิง